มาอัปเดตกันหน่อยนะคะ ซิ่นหมักโคลนของที่ร้านค่ะ จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูให้ชมเรื่อยๆนะคะ ตัวซิ่นเป็นหมักโคลนนะคะ เชิงตีนจก เป็นตีนจกฝ้ายทอยกดอก งานสวยงามมาก จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คอยติดตามชมที่ เฟซบุ๊ก ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ